รายชื่อ ผู้รับใบประกาศนียบัตรโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแซออ ร้อยตรีสมชาติแก้วกล้า นางเป้า ฉลำ นางหลืม ลือเดช นางสุดาขวัญ ยาวลำ นางทองลา หงเวียงจันทร์ นายประจน เปรียบกระโทก นายเดือน พิจารณาคอนบุรี นางสาวปทุมพร เมืองมูล นางเอี่ยมเงินเอี่ยม นางอิสลาพร จำเรือน นางบุญเกียรติเอมอิ่ม นางสาวสุวิทย์เงินชื่น นางระพีพร หมายดี นางเกสรเปลี่ยนสะอาด นางบุญเรือง วาปีทะ นางสาวณัฐยาไกลเกษม นางบัวแก้ว ชะม่อนลัง นายบุญมี ลาบเลิศ นางพัก ใจดี นางทองหนัก จันมา นายไหล สาริพจันทร์ นางดวงใจ เชื่อมแก้ว นางสำลี มีดี นางอน บุญมีมาก นางมาลี นาดี นางสาววันทา ดาบไทยสงฆ์ นางเกียง ซาบราบ ซาราบขอไปครับ นางแสงเดือน แสงสี นางทวิน เสริมสี นางละออง เงินขำ นางสกล ภูวิชิต นายสุมิน ศรีสิริพรพันธ์ และ นายยัน ชิมพรมลาภ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ค่อยๆไปนะประคองท่านด้วยนะครับเพราะท่านต้องใช้ไม้ เด็กๆนั่งเลยครับเด็กๆครับ ในโอกาสนี้กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกได้กล่าวให้โอวาทให้กับนักเรียนจากโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแซร์ออครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ดิฉัน นางพวงลักษณ์สรศักดิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแซออรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สูงอายุที่สำเร็จการศึกษาทุกท่านในวันนี้ผู้สูงอายุที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลแซออ ผู้สูงอายุในวันนี้จะเป็นผู้สูงอายุที่พร้อมด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิที่มีคุณค่าที่พร้อมด้วยความสามารถและประสบการณ์ที่คอยเป็นกำลังใจเป็นแรงใจในการช่วยเหลือชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพโรงเรียนผู้สูงอายุจะเป็นส่วนหนึ่งช่วยส่งเสริมและเพิ่มเติมให้ในส่วนที่ผู้สูงอายุได้ขาดหายไป ให้มีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจมีความรอบรู้สามารถปรับตัวในการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขโดยมีโอกาสได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆซึ่งกันและกันและในวันนี้นับเป็นวันสำคัญที่สุดอีกวันหนึ่งของผู้สูงอายุคือวันที่ผู้สูงอายุได้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลแซออ องค์การบริหารส่วนตำบลแซออมีความยินดีที่ได้มีโอกาสส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้สูงอายุในตำบลแซออของเราทำให้ผู้สูงอายุได้มีความสุขและได้มีโอกาสพบปะกันได้ทำกิจกรรมสนุกสนานร่วมกันได้แสดงศักยภาพความรู้และประสบการณ์เพื่อร่วมกันสืบสานภูมิปัญญาสู่ชุมชนของตำบลแซออ เป็นผู้สูงวัยอย่างมีคุณค่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่แข็งแรงเพื่อร่วมกันพัฒนาสร้างคุณค่าให้กับตนเองและชุมชนต่อไปในโอกาสนี้ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประสานพรให้ผู้สูงอายุที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลแซออทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งตนเองและครอบครัวตลอดไปขอบพระคุณค่ะ
ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับในชุดของนักเรียนนะครับ ขอให้ชุดแรกยืนขึ้นก่อนครับ แล้วเราเอาเก้าอี้